โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา 2565 กิจกรรมสืบเสาะอิสระ ความลับของดอกไม้ โรงเรียนบ้านห้วยแก้ว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ประจวบคีรีขันธ์เขต1ตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ 1. สีของดอกไม้ที่สกัดได้มีความแตกต่างหรือไม่เมื่อเปรียบเทียบกับสีก่อนสกัด 2. สีของดอกอัญชันจะเปลี่ยนสีได้หรือไม่เมื่อใส่น้ำมะนาวลงไป 3. สีของดอกไม้ที่สกัดจะแข็งตัวได้หรือไม่เมื่อเติมยางไม้ลงไป รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน 1. สีของดอกไม้ที่สกัดได้มีความเหมือนกันเมื่อเปรียบเทียบกับสีก่อนสกัด 2. สีของดอกอัญชันจะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงเมื่อใส่น้ำมะนาวลงไป 3. สีดอกไม้ที่สกัดจะแข็งตัวเมื่อใส่ยางไม้ลงไป อุปกรณ์สืบเสาะ 1. ดอกอัญชัน 2. ดอกดาวเรือง 3. ดอกกุหลาบ 4. ใบเตย 5. โกรงบดยา 6. น้ำเปล่า 7. มะนาว 8. ผงยางไม้ 9. กลีเซอรีน ขั้นตอนปฏิบัติการสืบเสาะอิสระ นำดอกไม้ที่สนใจ อัญชัน กุหลาบ ดาวเรือง ใบเตย เด็ดกลีบดอกล้างน้ำให้สะอาด นำกลีบดอกอัญชัน กุหลาบ ดาวเรือง ใบเตย มาทดสอบสี สังเกตและบรรยาย นักเรียนสังเกตสีที่ระบายออกมาจากดอกกุหลาบเป็นสีม่วง แต่ดอกกุหลาบนั้นกลีบมีสีแดง นำกลีบดอกอัญชัน กุหลาบ ดาวเรือง ใบเตย สกัดสี โดยใช้โกร่งบดยา บดให้กลีบดอกละเอียด และใส่น้ำเปล่าเล็กน้อย บดจนสีออกมา นำสีดอกไม้ที่สกัดได้มากรองแยก เพื่อเก็บส่วนที่เป็นสีสกัดออกมา นำสีที่สกัดได้มาเปรียบเทียบกับสีก่อนสกัด นำสีที่สกัดจากดอกอัญชันมาทดสอบโดยหยดน้ำมะนาวลงไป สังเกตสี นำสีที่สกัดได้จากดอกอัญชัน ดอกกุหลาบ ดอกดาวเรือง ใบเตย และสีดอกอัญชันที่ใส่น้ำมะนาว มาเติมผงยางไม้และกลีเซอรีน สังเกตการเปลี่ยนแปลง มีการสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต การนำผงยางไม้ผสมสีที่สกัดจากธรรมชาติ ช่วยให้สีติดกระดาษ และสีแข็งตัวเป็นก้อนไม่เหลวเป็นน้ำ และกลีเซอรีนช่วยให้สีกระจายตัวได้ดียิ่งขึ้น บันทึกข้อมูล เปรียบเทียบสีก่อนสกัดหลังสกัด สีน้ำเงินเข้มจากดอกอัญชัน เมื่อใส่น้ำมะนาวสีเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินม่วง สีสกัดที่ผสมผงบดยางไม้และกลีเซอรีน สีเหลืองดอกดาวเรือง สีน้ำเงินดอกอัญชัน สีเขียวใบเตย สีม่วงดอกกุหลาบ สีม่วงแดงอัญชันผสมน้ำมะนาว ตั้งทิ้งไว้1วัน สีแข็งตัวติดแม่พิมพ์ สรุปและอภิปรายผล 1. สามารถสกัดสีจากดอกไม้ได้ เนื่องจากดอกไม้มีรงควัตถุ ส่วนใบเตยมีคลอโรฟิลล์เป็นรงควัตถุ แต่เมื่อเทียบสีก่อนจะเข้มกว่าสีที่สกัดออกมา เนื่องจากน้ำเปล่ามีส่วนทำให้สีที่สกัดจาง 2. สีที่สกัดจากดอกอัญชันเป็นสีน้ำเงินเข้ม ซึ่งสามารถเป็น indicator ทดสอบกรดด่างได้ จากการทดลองใส่น้ำมะนาว สีอัญชันเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเข้มเป็นสีม่วงแดง เนื่องจากมะนาวมีความเป็นกรด หรือสารใดที่ใส่ลงไปแล้ว น้ำอัญชันเปลี่ยนเป็นสีแดง ม่วงแดงจะมีความเป็นกรด ส่วนสารอื่นที่ใส่ลงไปแล้ว สีอัญชันยังเป็นสีน้ำเงิน สารชนิดนั้นมีความเป็นด่าง 3. เมื่อนำสีสกัดจากอัญชัน กุหลาบ ดาวเรือง ใบเตย และสีอัญชันที่ผสมน้ำมะนาว มาเติมผงยางไม้ในอัตราส่วน 1:1 และเติมกลีเซอรีน 4 หยด ทำให้สีที่สกัดมีความเหนียวหนืด เมื่อวางทิ้งไว้จะจับตัวเป็นก้อน กลายเป็นสีน้ำอัดแท่ง สามารถนำไปใช้ระบายสีได้ เนื่องจากผงยางไม้เปรียบเสมือนกาว ทำให้สีที่สกัดได้ จับตัวเป็นก้อน และเมื่อระบายลงในกระดาษ จะทำให้สีติดกระดาษได้ดี ส่วนกลีเซอรีนช่วยให้สีเหนียวหนืดและกระจายตัวได้ภาพจากสีที่สกัดจากดอกไม้ การนำเสนอผลงาน